สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมมาแนะนำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับหินลับมีด หินลับมีดเนี่ยเราใช้ไปสักระยะแล้วเนี่ยมันจะเกิดอาการเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นแอ่งนะครับไม่ได้ระนาบ ทีนี้หลังจากมันเป็นหลุมเป็นแอ่งแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำการปรับระนาบด้วยการใช้หินเพชรหรือว่าพวกหินซิลิคอนคาร์ไบด์อะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้เราปรับระนาบไปแล้วสักระยะหนึ่งเนี่ยหินเราจะเริ่มได้ระนาบนะครับได้ระนาบก็คือผิวเริ่มกลับมาเรียบเหมือนเดิม ก็ทำต่ออีกสักระยะนะครับทำต่อไปสักระยะแล้วมันจะเกิดแบบนี้ นะครับ จะเกิดการตั้งฉากของขอบหินนี่จะเป็นเหลี่ยมมุมแบบนี้นะครับ มีความคมนะครับ ตั้งฉากเลยตั้งฉากเป๊ะๆเลย การที่หินเราตั้งฉากแบบนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าหินเราเนี่ยได้ความระนาบที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วนะครับ ทีนี้พอมันได้ความระนาบที่สมบูรณ์แล้วเนี่ย ก็ผมไม่แนะนำให้นำไปลับทันทีนะครับ ให้ทำการเก็บขอบซะก่อน เก็บขอบก็คือขอบแหลมๆคมพวกนี้ ถ้าเอาไปลับเลยเนี่ยเวลาเราลับองศาพลาดหรือลับผิดท่าอะไรพวกนี้แล้วคมมีดเราไปโดนขอบตรงนี้มันจะทำให้คมมีดเราเสียหายนะครับ <coughs> จะทำให้คมมีดเราเสียหาย อาจจะทำให้มีดบิ่นเป็นรอยฟันปลาเลยก็ได้นะครับทำให้เราต้องลับใหม่เสียเวลา ดังนั้นการเก็บขอบเป็นสิ่งที่ควรทำนะครับสำหรับหินทุกประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นหินสังเคราะห์หรือหินธรรมชาติ วิธีการนะครับ ให้นำหินเพชร มา ถูตรงขอบนี้นะครับเอียงสักนิดนึง อ่ะถูไปเลย ไม่ต้องเยอะนะครับ ไม่ต้องให้อ่ามันเว้าเข้าไปลึกไม่งั้นเราจะเสียพื้นที่ในการลับนะครับเอาแค่ให้ขอบมันหายก็พอนะครับตัวนี้ผมใช้เป็นเพชรปราจีนนะครับบีซีเป็นตัวที่ผมใช้ปรับระนาบบ่อยที่สุด ประมาณนี้นะครับ นี่คือขอบที่ได้นะครับจากเป็นเหลี่ยมตั้งฉากแบบนี้คมๆ ก็จะเป็นแบบนี้ มันจะความคมจะหายไปนะครับแล้วทีเนี้ยเวลาเราลับพลาดหรือว่าผิดท่านู่นนี่นั่นเนี่ยคมมีดเราก็จะได้ไม่เสียหายนะครับจะมีขอบตรงนี้รองรับไว้อยู่คมมีดเราจะไม่โดนความคมของหิน ก็แนะนำให้ทำแบบนี้กับหินทุกก้อนเลยนะครับแต่ว่าไม่ต้องทำทุกครั้งหลังการปรับระนาบก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีไอ้ขอบเนี่ยมันยังไม่หายไปแล้วก็ไม่แนะนำให้ทำขอบนี้ลึกเกินไปนะครับพอลึกเกินไปพื้นที่มันจะน้อยลงเห็นไหมอ่ะพื้นที่ในการลับเราจะเสียไปเยอะก็แนะนำประมาณนี้ตัวนี้เป็นหินธรรมชาตินะครับผมปรับระนาบให้จนขอบตั้งฉากแบบนี้เลย นะฮะซึ่งผมมั่นใจเลยว่าถ้าเพื่อนๆไปสั่งที่ไหนมาเนี่ยไม่ว่าที่ใดๆก็ตามเนี่ยเขาไม่ปรับระนาบให้ขนาดนี้แน่นอนนะครับส่วนมากก็ปรับระนาบแค่ไม่ให้น่าเกลียด ให้มันแบบพอใช้ได้อะไรประมาณนี้ไม่มีใครมานั่งปรับให้ขนาดนี้นะฮะเนื่องจากมันเหนื่อยเหนื่อยมากนะครับแล้วก็เสียเวลาด้วยก้อนนึงเนี่ยผมใช้เวลาไม่ต่ำกว่าชั่วโมงนะครับกว่าที่หินขอบมันจะตั้งฉากได้ขนาดนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่าชั่วโมงไม่ได้เวอร์เลยนะครับทุกก้อนไม่ต่ำกว่าชั่วโมงหมด ก็เป็นหินธรรมชาติที่ได้ระนาบมากๆนะครับได้ระนาบมากๆแล้ว ผมก็ก็ว่างนะพูดตรงๆก็เลยปรับให้จริงๆมันไม่ต้องเรียบขนาดนี้มันก็ใช้งานได้นะครับแต่ถ้าเรียบก็ก็ดีกว่านะฮะก็ตามนี้เลยอย่าลืมไปเก็บขอบกันด้วยนะฮะใช้หินเพชรสักเบอร์สี่ร้อยก็ได้หรือว่าสองร้อยก็ได้แล้วแต่ที่มีเลยตามสะดวกนะครับ อ่ะให้ดูขอบแบบชัดๆเก็บขอบกับไม่เก็บขอบ นี่คือขอบที่เก็บแล้วนะครับ ไม่เชื่อลองไปหาดูกันนะฮะ หินธรรมชาติที่ได้ระนาบขนาดนี้ ไม่ได้อวยตัวเองนะพูดจริงลองไปหาดูได้นะครับ อันนี้ขอบที่ยังไม่เก็บ อ่ะ แบตแบตจะหมดนะครับใส่เปิดไม่ได้แล้ว อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับวิธีเก็บขอบหินลับมีด ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ